สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำสองเมนูด้วยกัน แต่มีนาแบ่งเป็นสองวิดีโอนะคะหนึ่งคือ อ่าโชกุปังค่ะ วันนี้เกิดอยากกินลูกชายบอกแม่หนูก็อยากกินโชกุปังเช่นเดียวกัน เป็นสูตรในตำนานนะคะ ถ้าใครอยู่ในโลกขนมปังจะรู้ว่าจะรู้จักครูโจ๊ก ขออนุญาตมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นสูตรในตำนาน แต่ว่ามีนาปรับสูตรนะ ปรับสูตรที่มี ก็คือแป้งขนมปังไม่มีไม่ใช้ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แทน น้ำตาลไม่ใช้ค่ะ ใช้น้ำผึ้งแทน ปรับลดเพิ่มส่วนผสม คือให้มันเข้ากับตัวเอง ให้มันเข้ากับของที่มีในบ้านนั่นแหละ แต่ขออนุญาตครูโจ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูสูตรก็ไปดูสูตรได้เลย พิมพ์ไปได้เลยค่ะครูโจ๊กเนี่ย ดังมากนะคะ โจ๊กพี่เอามาลงให้แล้วนะ <laughs> ขออนุญาตครูโจ๊กนะคะ แล้วก็อาการไม่สบายขอให้หายเร็วๆนะคะ บายค่ะ ขี้เกียจพูดมากนะคะ เริ่มเลยละกันของเรา นมนะคะ เทลงไปแล้วก็ลืมบอกว่าเท่าไหร่ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ นมอุณหภูมิห้อง นมเย็น นมอุ่นได้หมด ครึ่งถ้วยตวง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร วิปปิ้งครีมค่ะ ครึ่งถ้วยตวง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร เนี่ยใส่กะมาแล้ว ขอต้อนรับสู่สายกะน้ำผึ้งค่ะ ตักไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะ ใครไม่มีน้ำผึ้งนะคะ ใส่น้ำตาลไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ว่ามีนากะเอานะ ตัวน้ำผึ้งเนี่ยไม่ได้ชั่งให้นะ นี่แหละค่ะที่บอกว่ามีนาเปลี่ยนสูตรครูเขา ยีสต์จ้า ยีสต์ใส่ไปเลยค่ะ สองช้อนชาเหมือนเดิม ปี๊บกะเลย นี่ก็คือสายกะเช่นเดียวกัน สองช้อนชาใส่ลงไป ยีสต์เนี่ยนะคะ ถ้าเราเปิดถุงแล้วเราต้องแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ พับๆแบบนี้แหละ ไม่ต้องมีอะไรพิธีรีตอง ยัดใส่ตู้เย็นไปเลย ไข่ไก่เบอร์สองจ้า หนึ่งฟอง ทั้งฟอง เท่านี้เองจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากัน คนให้น้ำผึ้งเนี่ยละลายก่อน น้ำผึ้งนี่จะลดก็ได้นะ ใช้สารเพิ่มความหวานอย่างอื่นได้ไหมได้ มีนาถามครูโจ๊กมาแล้วนะคะ ว่าถ้าสมมติว่า เอฟ ซี พี่เนี่ยแหละ เขาบอกว่าเขาไม่มีวิปปิ้งครีมน้ำใช้อะไรได้คะ ใช้วิปปิ้งครีมผงได้นะคะ แต่ว่าตัววิปปิ้งครีมผงเนี่ยห้ามผสมไปกับของแห้ง ต้องผสมน้ำผสมของเหลวก่อน นะคะ ผสมของเหลวให้เขากลายเป็นน้ำก่อนแล้วก็เอามาใช้ได้ สัดส่วนเท่าไหร่ สัดส่วนเท่ากับวิปปิ้งครีมน้ำ เสร็จแล้ว คนทุกอย่างให้เข้ากัน แป้งค่ะ ใครจะใช้แป้งขนมปังก็ได้นะคะ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองถ้วยตวงกับอีกเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวงใส่ไปเลย หาหัวตะขอไม่เจอ <laughs> หัวตะขอไม่เจอเอา นวดค่ะ จะนวดประมาณ ห้า นาทีใช้เครื่องนวด หรือเราจะใช้มือนวดก็ได้นะ ไม่มีปัญหา เพราะว่าสูตรเนี่ยเขานวดง่ายอยู่แล้ว นวดไปก่อน ห้า นาที นี่คือเทคนิคของมีนานะ มีนาไม่นวดยาวนะ มีนานวด ห้า นาที มีนาพัก สิบ นาที มีนานวดอีก ห้า นาที มีนาพัก สิบ นาที ประมาณนี้ พอนวดไป หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เราจะใส่เกลือค่ะ ก็คือใส่เกลือลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนชา ใส่ลงไปเลย เกลือป่นนี่แหละ บอกเลยนะ มีนาเอามาปรับสูตรนะ แฉะมากเติมแป้ง ทีละหนึ่งช้อนโต๊ะ นะคะ แห้งมากเติมนมทีละหนึ่งช้อนโต๊ะ นวดจ้ะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันเหลวมาก นี่ มันเหลวมาก มันเหลวมาก เพราะมีนามั่วส่วนผสมของโจ๊กเขา เพราะฉะนั้นมีนาก็จะเติมแป้งลงไปอีกจ้ะ เนี่ย เนี่ย มันเหลวอย่างเงี้ย นวดกันไม่ได้หรอก เติมแป้งไปอีกสองช้อนโต๊ะจ้ะ เพราะความที่ไปมั่วสูตรของโจ๊กเขา หลังจากที่เราเติมแป้งลงไปนะคะ ดูก็รู้ค่ะว่ามันได้ นี่ เอามือนวดให้ดู นี่ อ่ะ มันจะต้องออกมาประมาณนี้ ก็คือมันของมันจะต้องนวดได้อะ นวดประมาณห้านาทีนะ บอกเลยนะ หรือว่าถ้านวดมือค่ะ เอาแค่เขารวบกันเป็นก้อนนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ เอารวบกันเป็นก้อนนะคะ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว เราจะใส่เนยค่ะ เนยสดเนี่ยแหละค่ะ รสจืดหรือรสเค็มลงไปก็ได้ ถ้ารสเค็มนะ เราตัดเกลือทิ้งประมาณ สี่สิบ กรัม แล้วเราก็นวดค่ะ นวดต่อจ้ะ นวดต่ออีกประมาณ สาม นาทีนะคะ สปีดกลางนี่แหละ เราพักเขาไว้อย่างนี้แหละค่ะ ปิดเครื่องพักเขาไว้อุณหภูมิห้องแบบนี้แหละ ห้า นาที หรือใครจะแช่ตู้เย็นสัก สิบ นาทีก็ได้ แล้วเอามานวดต่อนะคะ อีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็จะได้ ขนมปังนุ่มๆ ออกมาพร้อมขึ้นรูปแล้วจ้ะ ต่อเลยค่ะ ห้า นาทีแล้ว มีนาจะบอกว่าพอเราพักแป้งใช่ไหมคะ เขาจะนวดง่ายขึ้น เพราะว่าแป้งเนี่ยเขาจะคลายตัว มันจะรวบกันเป็นก้อนง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเราควรพักแป้งก่อนแล้วก็มานวดอีกรอบ นวดแป้งสักพักนะคะ เสร็จแล้วพัก ห้า นาที อุณหภูมิห้อง แล้วมานวดต่อ เหนื่อย พักแป้งสักพักแล้วมานวดต่อ เท่านั้นเองค่ะ วิธีง่ายๆ ทริคง่ายๆนะคะ สำหรับคนขี้เกียจอย่างเรา มาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู มีนาไม่ได้นวดนานเลยนะ ก็คือใช้เทคนิคนั่นแหละค่ะ พัก ห้า นาที แล้วก็นวดต่อสัก ห้า นาที แล้วก็พัก ห้า นาที นวดต่อสัก ห้า นาที มีนาทำสามรอบ สามรอบ ดึงแป้งมันออกมา เน่เองอะ เราได้ฟิล์มแค่นี้พอแล้วค่ะ ฟิล์มมากกว่านี้ไม่สามารถละ คือขี้เกียจ ขี้เกียจทำมาแหละ ขี้เกียจอดทน แค่นี้ก็นุ่มจนไม่รู้จะทำยังไงละ ใช้เหงือกขบก็ขาดแล้วเนี่ย อันเนี้ย เอาแค่นี้ก็พอค่ะ ไม่ต้องนุ่มมากขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวเครื่องพัง นี่ เราเอามาขึ้นรูปเลยนะคะ เราไม่ต้องพักแป้งนะคะ สูตรนี้ไปจ้า ใช้พิมพ์ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ คูณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละ เอาตีเป็นกลมๆนะ แล้วก็สูง สิบเอ็ด เซน ในนี้นะคะ ทาเนยไว้เรียบร้อยกันเหนียว ปกติไม่ติดหรอก แต่กันไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาแป้งออกมาค่ะ คือใครจะนวดแป้งนานกว่านี้ก็ได้นะ มีนาไม่ว่านะ นวดน้องไปเลยค่ะ นวดแบบว่าให้น้องแบบ ให้น้องเนียนๆอ่ะ เนี่ยนวดต่อยังได้เลย เอามานวดต่อที่โต๊ะอ่ะ ก้อนนี้ได้เจ็ดร้อยกรัมค่ะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้ากรัม แต่มีนาจะตัดออกมาเป็น ตัวเนี้ย สี่ร้อยห้าสิบกรัม สี่ร้อยห้าสิบกรัม อืม ส่วนก้อนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะใส่พิมพ์เล็ก ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เราก็จะตัดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม สามก้อน แบบนี้ ดึงหน้าเขาให้ตึง คือแล้วแต่อะ มีนาก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องหน้าขนมปังนะ ว่ามันจะแตกหรือไม่แตก ให้มันนุ่มเป็นพอ คลึงค่ะ ใช้สันมือเนี่ยแหละค่ะ คลึงใช้ตรงนี้คลึง คลึงแบบ คลึงให้แป้งเขามีความเนียนเนี่ย เนี่ย เนียนในระดับหนึ่งละอะ หอมมากอะ หอมเนย ความที่เปลี่ยนสูตรครูเขาใช่ไหม <laughs> ไม่มีปัญหา ขออนุญาตเรียบร้อย ขออนุญาตบอกว่าโจ๊กจ๋า พี่ขออนุญาตเปลี่ยนสูตรนะจ๊ะ โจ๊กบอกได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่เชิญตามสบาย ขออนุญาตลง YouTube นะคะ ได้ครับพี่ ส่วนตัวนี้นะคะ ก้อนที่เหลือมีนาจะใส่เป็นในนี้เลย ก้อนที่เหลือเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ช่างมันเถอะ อ่ะ เริ่มเลย นี่นะคะ เราก็จะรีด จะหามุมแบบเกาหลีให้ เอฟ ซี ก็ไม่ได้ รีดอย่างนี้นะ รีดให้มันบางๆ รีดไปเถอะ เสร็จแล้วนะคะ เรากลับด้านนะ กลับด้านเขาค่ะ แล้วก็ม้วน ม้วนเป็นกลมๆเท่านั้นแหละ ไม่ต้องอะไรมากมาย นี่ แล้วก็เก็บตะเข็บนิดนึง ได้อย่างนี้แล้วนะ ได้อย่างนี้แล้วนะ พักไว้ ทำสามก้อนเลย พอได้สามก้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารีดเพิ่มค่ะ ก็หยิบก้อนแรกมานะ แล้วก็รีดค่ะ รีดเสร็จแล้วให้เขามีความกว้างเนี่ยค่ะ เท่ากับตัวพิมพ์ขนมปังนะ ให้มีความกว้างเท่ากับตัวขนมปัง เหมือนเดิมค่ะ เราจะกลับด้าน เราจะเอาด้านสวยๆอะขึ้น ม้วนเลยค่ะ ม้วนจ้ะม้วน ม้วนโลด สวยไม่สวยช่างมัน ม้วนเถอะ แต่ตัวปลายเนี่ย ตัวปลายเนี่ยรีดให้บาง ให้บางแบบบางเลยอะ บางชิบเลยอะ เพราะเวลาเราม้วนมาใช่ไหมคะ นี่ มันจะปิดพอดี มีนาเอาแค่นี้ มีนาไม่พิถีพิถันนะ อันนี้ขอพากนะคะ ทุกคนจะได้ยินเสียงเด็กร้อง มีนาขอโทษนะน้องเขาแบบร้องหนักมาก พอเราพิมพ์ อ่า พอเราม้วนเสร็จนะ เราก็จะใส่พิมพ์ แต่ว่าเราจะใส่ข้างซ้ายและข้างขวาก่อนนะคะ ให้ชนขอบพิมพ์แล้วก็ใส่ตรงกลางตามหลัง แบบนี้ค่ะ แบบในรูป เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ พักแป้งให้เขาขึ้นถึงขอบตรงนี้เลยค่ะ ตรงเนี้ยให้เขาขึ้นถึงขอบตรงนี้เลยนะ จะพักไว้นานขนาดไหนก็ได้ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ เกือบถึงขอบนั่นแหละ แล้วเราก็จะอบได้เลย พักไว้เลยค่ะ แบบนี้ โอ๊ยตายแล้ว เด็กคนนั้นร้อง มีนาเสียสมาธิ น้องร้องเพราะอะไรรู้ไหม น้องอยู่ระเบียง แม่อยู่ที่สวน น้องจะลงมาที่สวนแม่ไม่ให้ เท่านั้นเอง พักแป้ง เปิดเลยนะคะ ขึ้น เห็นไหม อีกสักหน่อยหนึ่งจะถึงขอบแล้ว เอาแค่นี้ละค่ะ อบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลมนะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ให้เขาขึ้นจนถึงขนาดนี้ก็ได้นะ ขึ้นอีกสักหน่อยแต่มีนาไม่ละ มีนาจะอบเลยค่ะ ร้อนมาก ทนไม่ไหวติง ไม่ปิดฝาด้วยนะ วันนี้จะอบแบบกะโหลก อบเลยค่ะ อบกี่นาที คือประมาณมันจะอบประมาณ สามสิบ นาทีนะ ตามสูตร แต่ว่ามันอยู่ที่เตาใครเตามันนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้เลย แต่ตัวนี้มีนาอบ ยี่สิบ นาที ก่อนเอาออกจากพิมพ์นะคะ เราจะต้องเคาะพิมพ์ก่อน เคาะ โอ้ยร้อน นี่ อุ้ยหอมอะ หอมอะ ขอเคาะพิมพ์ก่อน อันนี้ของเพื่อนบ้าน เคาะแบบนี้เลยค่ะ แรงๆ และเราก็จะทำให้เขาหลุดร่วงออกมา ต้องเทออกมาตอนร้อนๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ว้ายร่วง กะเทสวยๆ กะเทออกมาสวยๆซะหน่อยอะ ร่วงลงมาเลยเห็นไหมคะว่านุ่ม นุ่มมาก ว้าย นุ่มจนยวบ ส่วนโจ๊กเนี่ย บอกเลย หอมด้วย เห็นนะ อ่ะ พิมพ์ ขายพิมพ์ก่อน พิมพ์นะคะ ใครสนใจ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กตัวนี้นะคะ สี่ร้อยสามสิบ บาท มีฝาปิดเช่นเดียวกัน ตัวใหญ่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่ ของพร้อมส่งนะคะ เราจะทานะคะ เราจะทานมเนี่ยแหละค่ะ นมสดรสจืดเนี่ยแหละค่ะ ออกมาตอนร้อนๆ หน้าก็จะได้เงาเงา ใครจะทาเนยก็ได้นะ มีนาไม่ว่ากัน แต่มีนาชอบทานม เนี่ยมันมันนุ่มจนยวบอะบอกเลย อร่อยอะ รสจะหวานหวานค่ะ หวานหวานเค็มเค็ม เรียบร้อย สูตรเขาดีจริงๆใช่ไหม นี่นุ่มจริงอ่ะโถเอ้ยอย่าไปกดอย่าไปกดอย่าไปกดเดี๋ยวน้องเสียทรงของเขาดีจริงๆค่ะออกมานุ่มจริงค่ะเห็นไหมอ๋ออ๋อ อย่าไปกดเดี๋ยวน้องเสียทรง มั่วสูตรออกมาได้นุ่มจริงอ่ะ <laughs> หันกล้องมาดูกันหน่อย <laughs> หันกล้องมาดูกันหน่อยมั่วสูตรออกมา ได้นุ่มจริง ขออนุญาตนะคะโจ๊ก พี่มั่วสูตรของหนูออกมา ได้นุ่มๆแบบนี้ค่ะเป็นไงขนมปัง โชกุปังนะคะสูตรครูโจ๊กแต่ว่ามีการปรับสูตรนิดหน่อยนะคะสำหรับเรา อย่าลืมเทคนิคการนวดนะเทคนิคการเทคนิคเทคนิค เทคนิคการนวดคืออะไร ถ้านวดมือหรือนวดเครื่องก็ได้นวดห้านาทีพักแป้งค่ะพักแป้งสักสิบนาทีหรือห้านาทีแป้งเขาอืดไม่เป็นไรไม่ต้องหาอะไรคุมด้วยเออเสร็จแล้วนวดต่อ นวดต่ออีกประมาณ สองถึงสาม นาทีหรือห้านาทีเสร็จแล้วพักแป้งค่ะพักแป้งอีกประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีอุณหภูมิห้องแล้วนวดต่อทำประมาณสามรอบอ่ะให้เป็นฟิล์มบางๆก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นี่ ลองทำดูนะคะสูตรเนี่ยจริงๆแล้วบางครั้งเราแบบอุ๊ยตายแล้วเราต้องขึงเป็นฟิล์ม ขึงเป็นฟิล์มได้นิดเดียวก็พอสำหรับสูตรแม่บ้านอย่างเรานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวรอเย็นแล้วฉีกให้ดูฉีกให้ดูเสร็จแล้วก็ปิดวิดีโอตรงนี้เลยนะคะยังไงฝากกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ YouTube แต่ว่าสำหรับ Facebook Page เนี่ยนะคะกรุณาคอมเมนต์ข้างใต้มาเลยค่ะปักหมุดก็ได้คอมเมนต์ก็ได้น่ากินค่ะอร่อยค่ะหรือว่าส่งยิ้มยิ้มอะไรมาก็ได้เพจจะได้ไม่โดนปิดกั้นนะคะแล้วก็ฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยใครอยากได้พิมพ์ขนมปังนะคะแอดไลน์มาค่ะหรือว่า inbox ไปที่เพจได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำพุดดิ้งต่อดีไหม <laughs> ทำพุดดิ้งกันเถอะร้อนไหนๆก็ไหนๆแล้วลูกก็กินเก่งเก่งแล้วมีนาก็โหยแต่ขนมหวานอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำพุดดิ้งกันต่อเลยดีกว่าค่ะต่อกันที่วิดีโอหน้าเลยไปค่ะอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยไปค่ะสวัสดีค่ะ เว้ยนุ่ม นุ่มสะเทือนใจ เนี่ย เป็นเยื่อใยแล้วก็มาค่ะขนมปังเป็นเยื่อใยทำให้แล้วนะจ๊ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย